เข้ามาดูกันเร็วค่ะ การกระทำของโรงงานข้างบ้านเราเนาะ ทุกคนเห็นใช่ไหมว่ามันมีน้ำพุออกมาลงหลังบ้านเราน้ำท่วมเลยนะคะ คือเขาต่อสายอะออกมาจากหลังคาน่ะ ให้น้ำจากด้านบนน่ะ ดาดฟ้าเขาอะไหลลงมาเทหลังบ้านเราแล้วดูดิ เป็นน้ำตกเลยอะ <laughs> เท่านั้นยังไม่พอนะ คิดว่าแบบทำแบบนี้แล้วมันไม่ใช่อีกอะ นี่มีอีกจุดหนึ่ง นี่ จะเป็นจุดแบบด้านข้างโรงงานทำท่อแบบดูดน้ำจากน้ำด้านบนอะเทมาด้านข้างบ้านเราอะแล้วทำพื้นข้างบ้านเราเป็นแบบ slope เลยนะ คือให้มันไหลลงมาอยู่ตรงบ้านเราหมดเลยอะ ดูการกระทำของโรงงานนี้นะ อันนี้เป็น EP แรกของการกระทำของเขานะคะ เดี๋ยวเราจะมี EP 2 ให้ได้ดูนะจ๊ะ ดูดิ เทดูดิ หลังบ้านเราเป็นน้ำตกแล้วอะ ใครอยากรู้เดี๋ยวเราจะเอามาแฉนะจ๊ะ ติดตามค่ะ